5 4 3 2 กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องอะไรก็บอยครับวันนี้นะครับก็ จริงๆไม่มีอะไรทำนะครับเป็นวันหยุดเนาะหยุดยาวนะครับก็เลยจะมารีวิวหรือว่าจะมาบอกเล่าเกี่ยวกับลิปนะครับที่บอยใช้ในชีวิตประจำวันนะครับหรือว่าใช้ในกรณีแบบเหมือนเราไปออกงานก็คือการไปเที่ยวไปสังสรรค์หรือว่าไปงานต่างๆลิปอันไหนบ้างที่ใช้นะครับวันนี้นะเดี๋ยวบอยจะมา บอกให้ฟังนะครับแล้วก็ ถ้าผิดพลาดประการใดนะขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบลิปนั้นๆนะครับรีวิวตามความรู้สึกเนาะแต่ทั้งหมดเนี่ยเป็นที่บอยใช้แล้วบอยรู้สึกโอเคมากๆเลยกับมันนะครับเดี๋ยวยังไงนะฮะไปดูกันเลยว่ามีตัวไหนบ้างนะครับโอเคไป ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ลิปนะครับที่บอยใช้ในชีวิตประจำวันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับบอยจะไม่เรียงลำดับความ เขาเรียกว่าอะไรอะลำดับความสำคัญหรือว่าลำดับอะไรนะบอยจะเอามาแล้วพูดไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะโอเคครับตัวแรกนะครับลิปที่บอยใช้ตัวแรกเลยเนี่ย อันนี้เพิ่งซื้อมาล่าสุดเลย Bobbi Brown ครับ Bobbi Brown ตัวนี้เนี่ยเป็น สี Bare Punch นะครับเป็นสี Bare Punch ครับผมเป็นแบบยังไงครับจะพูดว่าอะไรดีวะมันเป็นแบบอย่างเงี้ยแล้วเราก็ถอดฝาออกมาใช่ไหม แล้วกลิ่นมันจะเป็นแบบ หอมๆอ่อนๆอ่ะหน่อยๆเว้ยแบบดมแล้วรู้สึกแบบ รู้สึกดีอ่ะ texture ของมันนะมันเป็นแบบ เดี๋ยวบอยจะลองทาให้ดูบอยว่ามันออกสีหน่อยๆนะตัวเนี้ย นี่ครับบอยลองทาให้ดูนะ เห็นไหมให้กลิ่นที่แบบว่ามันขึ้นจมูกอะนะหอมๆหน่อยๆนะครับตัวนี้นะฮะความมันนะบอยให้อยู่ประมาณสัก 7/10 อ่ะไม่ใช่ความใช้ดีนะครับความมันบอยให้อยู่ประมาณสัก 7/10 ครับตัวนี้นะฮะก็ตัวนี้นะครับ Bobbi Brown นะราคาอยู่ที่ 1,450 บาทประมาณนะครับเนาะหาซื้อได้ตามช็อปเลยหรือว่าในเซ็นทรัลก็ได้นะครับ น่าจะอันนี้บอยซื้อในเซ็นทรัลมานะครับมี on top ด้วยนะลดไปประมาณสัก 10% นะ ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับBlistex ใช่ไหมอ่านว่าอย่างนี้ Blistex Vibrance <laughs> Blistex Vibrance ตัวนี้นะฮะมี shea butter แล้วก็มี grape seed oil นะครับแล้วก็ วิตามินต่างๆนะครับตัวนี้ มี SPF 15 นะครับใส่กับสามารถแบบป้องกันริมฝีปากเราจากแสงแดดได้ texture ของมันนะครับเป็นแบบ มีกลิ่นอะบอยไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรอะแต่มันเป็นกลิ่นหอมอยู่นะตัวนี้บอยใช้แบบไปเยอะมากๆแล้วนะครับดูดิเหลือแค่นี้เองนะตัวนี้ออกสีแล้วก็เป็นประกายแบบประกายวาวๆอะเหมือนมี shimmer อะเบาๆนะบอยลองทาให้ดูนะ เห็นไหมมันจะแบบ มันจะออกสีหน่อยๆเว้ย กลิ่นมันก็จะหอมๆหน่อยนะมีนี่ด้วยมีกระจกอยู่ด้านหลังซึ่งเล็กมากนะฮะไม่คือจะเอามาส่องปากแบบ ก็ไม่น่าได้นะฮะมันก็เห็นอยู่นะมันเห็นแบบเบาๆอ่ะมันก็คือไปส่องกระจกเถอะนะฮะน่าจะดีกว่านะครับตัวนี้นี่หาซื้อได้ที่วัตสันนะครับแล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปบอยคิดว่าน่าจะมีนะอันนี้ราคาประมาณ165 บาทครับตัวนี้ ตัวต่อไปนะครับผมตัวนี้เลยครับเป็นเหมือนชื่อ <laughs> คือยี่ห้อเดียวกับตัวเมื่อกี้นะครับ Blistex Deep Renewal นะครับ ตัวนี้นะฮะมี SPF 15 เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็คือมีโคเอนไซม์แต่ว่าตัวเนี้ยที่มันแตกต่างจากตัวเมื่อกี้คือมันไม่ออกสีครับแล้วมันก็มันมีกลิ่นที่แตกต่างจากตัวเมื่อกี้ครับผมแต่บอยก็ใช้เหลือประมาณนี้แล้วคือบอยใช้ทุกตัวจริงๆนะ มันเหมือนแบบบอยซื้อเยอะเลยแต่ว่าบอยใช้ทุกตัวจริงๆนะตัวเนี้ยเวลาเราทามันจะแค่มันๆอะความมันนะบอยให้อยู่ระดับประมาณสัก 8/10 2ตัวนี้เลย มันจะลื่นๆ อร่อยอร่อยอ่ะ <laughs> แม่งใครให้เด็กวะมันจะแบบเวลามันเข้าปากเนาะเวลาเราทาลิปมันจะเข้าปากบ้างแหละ มันจะหวานๆก็ดีครับดี บอยก็แนะนำเลยตัวนี้นะครับ Blistex Deep Renewal ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ150 บาทนะครับหาซื้อได้ตามวัตสันแล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะน่าจะมีนะครับแต่ว่าบอยซื้อมาจากวัตสันนะครับตัวนี้ ตัวต่อไปนะครับนี่เลย Chapstick ครับผม อันนี้เป็น Classic Original นะครับตัวนี้มันแบบกลิ่นมันจะแบบเหมือน เป็นกลิ่นเย็นๆอ่ะมันเย็นๆแต่ตัวนี้ใช้ดีครับเพราะว่ามันมันมากนะฮะ เวลาเราทาลงไปนะครับแป๊บนึงเราขอเช็ดปากจากเมื่อกี้ก่อนตัวนี้อีกอย่างหนึ่งคือไม่มีสีนะครับไม่มีสี texture ก็เป็นเหมือนคล้ายๆตัวเมื่อกี้ครับตัว Blistex เมื่อกี้เลยแต่ว่ามันจะแบบมีกลิ่นแบบเหมือนยูคาลิปตัสอะ แต่ว่าความมันอะไว้ให้เป็น9/10เลยเพราะว่ามันมากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะครับบอยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมีคนอะ เขาซื้อมาฝากบอยนะครับก็บอยตอนแรกบอยไม่ได้ใช้หรอกแล้วก็เราพอเอามาใช้หนึ่งครั้งเนี่ยบอยรู้สึกว่าเฮ้ย มันดีเหมือนกันนะมันเดี๋ยวบอยชอบนะบอยชอบแบบลิปอะไรที่มันแบบมันติดนานๆนะ ก็อันนี้ลองไปหาดูได้นะครับบอยไม่ค่อยชัวร์ว่าราคาเท่าไหร่นะตัวนี้เนี่ย Chapstick ไปเจอใน Shopee นะครับ เหมือนจะเป็น3แท่งเนาะ249 บาทนะตัวนี้บอยไม่ชัวร์เหมือนกันยังไงก็ลองไปหาซื้อกันดูตามได้นะครับตัวต่อไปนะครับตัวนี้เลยครับผม ปิ้งปองปิ้งปองนะ Vaseline Rosy Lip ใช้มาแบบ อันนี้น่าจะเป็นกระปุกที่3แล้วกระปุกที่3เพราะว่ามันนานมากเว้ยใช้แต่ละอันนะมันนานมากจนเรารู้สึกว่าแบบลืมไปแล้วว่าเราใช้ไปกี่อันแล้วอะตัวเนี้ยจริงๆบอยชอบ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ชอบมากๆเลยนะเพราะว่าหนึ่งอะกลิ่นหอมมากบอยชอบกลิ่นอย่างเงี้ย แบบเราจะเปิดดมบ่อยมากเว้ยมันจะลำบากหน่อยที่เราต้องใช้มือเนาะมือจกอะมือ <laughs> ควักอะที่เราต้องใช้มือควัก ตัวนี้นะเห็นเขาบอกว่ามันออกสีนะแต่บอยรู้สึกว่ามัน ไม่รู้สิสำหรับบอยมันเหมือนไม่ได้ออกสีอะเขาบอกว่าออกสีหน่อยๆอะเป็นกลิ่นแบบกุหลาบเบาๆนะครับตัวนี้ความมันเนี่ยแล้วก็ความอยู่นานเนี่ยบอยให้เลย10 เต็ม 10ครับตัวเนี้ย คือดีมากๆเลยระหว่างวันที่ปากบอยแตกๆนะบอยจะชอบใช้ครับผมอันนี้หาซื้อได้ตาม วัตสันร้านค้าชั้นนำทั่วไปบอยไม่ชัวร์ว่าเซเว่นมีหรือเปล่านะตัวนี้นะฮะราคาอยู่ที่ประมาณ159 บาทนะครับตัวนี้ครับผม ลิปตัวต่อไปที่บอยนะครับใช้อยู่นะครับตัวนี้เลยครับผม ติ้งดุงติ้งดุง Mentholatum Therapy Lip Gel นะครับ texture ของมันเนี่ยมันจะบอยว่ามันจะเป็นแบบน้ำเหลวๆหน่อยนะครับตัวนี้นะแต่ว่าตัวนี้คือบอยไม่ได้ซื้อมานะครับมีเพื่อนคนหนึ่งให้บอยมานะแต่เขาเหมือนขายแบบพวกเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยเขาให้บอยมาแล้วแบบบอยไม่เคยใช้เหมือนกันนะก็เลยเอามาลองใช้ดูครั้งแรกเว้ยเฮ้ยมันแบบ โคตรมันเลยอ่ะมันมันมากๆเลยจนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราต้องพกติดตัวแล้วเวลาบอยไปเที่ยวบอยจะชอบพกอันเนี้ยไปไม่งั้นก็ไอ้ Bobbi Brown นะแต่ว่าก็กลัวหายไง นี่ตัวนี้เลยครับนี่เดี๋ยวบอยจะดูนะ texture ของมันเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนอย่างเงี้ย เห็นไหมแป๊บนึงนะเดี๋ยวบอยบีบใส่มือก่อน มันจะเป็นแบบเหมือน น้ำหน่อยๆอ่ะมันไม่ได้ข้นอ่ะมันไม่ได้เป็นเหมือนครีมเหมือนเนี่ย มันจะเป็นแบบเจลอ่ะสมมติเราเอาทาตรงปากใช่ไหม มันอ่ะมันมากๆเลยแล้วก็มันจะมีกลิ่นของ เหมือนเราทายาหม่อง <laughs> เหมือนเราทายาหม่องอ่ะจริงๆนะเว้ยจะมีความเย็นด้วยตรงริมฝีปากนะครับตรงนี้นี่เขาบอกว่ามันจะช่วยแบบว่าเหมือนกับให้ริมฝีปากชุ่มชื้นนะแล้วก็ไม่แตกด้วยนะครับตัวนี้บอยให้ไปเลยนะครับ9 เต็ม 10แล้วกันเนาะความมันกับความที่มันแบบอยู่บนปากเรานานๆนะราคาบอยไม่ค่อยชัวร์เหมือนกันนะครับก็ลองไปหาดูนะครับตัวนี้เพราะว่าอันนี้เพื่อนให้บอยมาอีกทีนึง ลิปที่บอยใช้ตัวต่อไปนะครับตัวนี้เลย ติ้งดุงติ้งดุงแป๊บนึงเห็นไหมโอเค เป็นไอรานะครับไอรา Natural Lip Balm เป็นแบบ Eco ทั้งแท่งมันเป็นกระดาษเว้ยพอเราเปิดออกมาเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นกลิ่นพีชครับกลิ่นพีชพีช โคตรพ่อโคตรแม่พีชเลยแล้วเป็น กลิ่นที่บอยแบบ ไม่ค่อยโอเคอะเวลาพีชอะแต่ว่าตอนนั้นอะเราซื้อมาเราไม่ได้ดูเว้ย โอ้ ก็เลยแบบซื้อมาเห็นว่ามันแบบไปอ่านตามรีวิวมาเขาบอกว่ามันใช้ดีแต่มันก็ใช้ดีจริงๆนะครับแต่บอยใช้แค่แบบนิดเดียวอะ texture มันจะเป็นแบบเหมือนแบบแข็งๆหน่อยเนื้อแข็งๆแต่บอยลองทาก่อนนะให้ดู ถ้าเราทาไปแล้วอะ มันคือกลิ่นพีชตีขึ้นจมูกอะแล้วก็ความมันนะมันอยู่นะครับมันอยู่ตัวเนี้ยเวลาเราจะ ไม่ได้หมุนนะมันไม่ได้เป็น stick อะเนาะเราดันที่ตูดเนี่ยขึ้นไปแบบต้องใช้แรงหน่อยอะเขาบอกว่าให้ดันขึ้นมานิดเดียวพอเพราะว่าแบบเหมือนกับถ้าดันมาแล้วฝามันจะปิดไม่ค่อยลงเว้ยเราก็ต้องดันคืนนะ เนี่ยลิปตัวนี้ครับมีส่วนผสมของ shea butter เพิ่มขึ้นประมาณ 20% นะเขาบอกนะมันจะช่วยดูแลรักษาริมฝีปากของเรานะแล้วก็ ความมันของลิปตัวนี้นะครับแล้วก็ความที่มันแบบอยู่ติดปากนานๆนะบอกให้ประมาณ7เต็ม10แล้วกันครับตัวนี้นะครับนี่ลองไปหาซื้อดูได้ น่าจะมีขายตามพวกวัตสันแล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปน่าจะมีอยู่นะครับตัวนี้ราคาประมาณสัก198 บาทครับผม มาถึง ตัวสุดท้ายนะครับที่บอย เป็นลิปที่บอยทาในชีวิตประจำวันนะครับตัวนี้เลยปิ้งปองปิ้งปอง Laneige Lip Sleeping Mask ครับ ตัวนี้ครับผมโอเคกลิ่นมันจะเหมือนเบอร์รี่อ่ะเขาบอกว่ามันจะมี mix berry อ่ะผสมอยู่ texture ของมันอ่ะมันจะแบบเหมือนวาสลีนเมื่อกี้เลยมันจะเป็นเนื้อครีม เหลวๆเดี๋ยวขอเช็ดปากเดี๋ยวว่าจะลองทาให้ดูนะ เนี่ย มันไม่ได้ออกสีเนาะเพราะมันเป็นลิป sleeping มันไม่ได้ออกสีนะแต่ว่าบอยเอามาทาเป็นลิปปกติเว้ยคือมันดีมากๆเลยแบบเราปากแห้งทีแล้วก็ควักมาทาแต่ส่วนใหญ่บอยจะทาตอนกลางคืนนะเหมือนกับเราอาบน้ำใช่ไหมเราก็ทาอาบน้ำเสร็จเราก็ทาพอนอนเล่นเกมดูทีวีดูหนังให้ปากแห้งกินน้ำอะไรเราก็ทา1กระปุกนะครับบอยซื้อมาเนี่ยอันนี้มันอยู่ที่20 กรัมนะครับประมาณ700 บาทนะถามว่าแพงไหมแพงนะถ้าสมมติเราดูจากตอนแรกอะเนาะไปซื้อตรงเคาน์เตอร์แบรนด์แพงมากๆเลยทำไม700 บาทแพงจังวะแต่แบบอันนี้บอยใช้มาจะเป็นปีแล้วคือยังไม่หมดเลยดูดิยังเหลืออยู่อะ ที่จริงมันเป็นลิป sleeping mask เนาะเอาทาแล้วก็นอนอะนะแต่ว่าบอยเอาทาแบบทาตลอดเลยตัวนี้นะครับโอเค ต่อไปเนี่ยเวลาบอยไปเที่ยวไป ออกงานต่างๆนะครับหรือว่ามีแบบว่าเราต้องแต่งหน้าเนาะก็คือพยายามฝึกแต่งอยู่นะตอนนี้ทั้งที่แต่งไม่เป็นนะฮะเพื่อนๆแต่ละคนทุกคนก็บอกว่าบอยมึงแต่งหน้าบ้างเหอะนะฮะก็คือบอยไม่ค่อยชอบแต่งหน้านะใส่แต่สกินแคร์นะครับก็จะมีลิปพวกนี้ครับที่บอยใช้นะเวลาเราออกไปข้างนอกหรือว่าวันไหนที่เราแบบอยากปากมีสีหน่อยๆอย่างเงี้ยบอยจะใช้ประมาณนี้นะครับ ตัวแรกนะครับที่บอยใช้นะฮะเป็นตัวนี้เลย ปิ้งปองปิ้งปองเอาไม่เห็นนะ นี่เป็นของ Revlon นะครับ Revlon Matte Balm นะฮะตัวนี้เป็นเบอร์ อะไรบ้าง270นะครับเป็นเบอร์270ไม่รู้ทุกคนเห็นเปล่า ออกสีแบบจัดจัดจัดที่สุดเท่าที่บอยเคยซื้อลิปมาแล้วออกสีแบบมากๆ texture ของมันนะครับเป็นเนื้อแบบด้านๆไม่มีมันวาวใดๆเดี๋ยวบอยจะลองทาให้ดูก่อนครับตัวนี้มันจะเป็นแบบเหมือนหัวดินสอครับดูดิแต่ว่าไม่ต้องเหลานะนี่มันจะเป็นแหลมๆทาง่ายตัวนี้บอยจะใช้กับแปรงครับ ทาแบบเบาๆพอนะแล้วก็ใช้แปรงครับเนี่ยแปรงเงี้ยเกลี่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 ย เนี่ยให้มันแบบ มีสีนิดนึงอ่ะไม่ต้องทาเยอะนะเพราะว่า จริงๆเป็นผู้ชายเนาะไม่ต้องทาเยอะมากเพราะทาเยอะมันก็เป็นแบบผู้หญิงอะเนาะก็ต้องแต่งหญิงแล้วนะฮะใส่ <laughs> ที่ผมแต่งหญิงนะครับโอเคครับตัวนี้นะครับหาซื้อได้ตาม เคาน์เตอร์แบรนด์นะครับในหน้าเซ็นทรัลนี่บอยซื้อมาจาก EVEANDBOY นะครับราคาประมาณสัก289 บาทนะครับตัวนี้ตัวต่อไปนะครับเป็นตัวนี้เลยครับนี่โอ้ยไม่รู้เห็นหรือเปล่าแม่งสีใสด้วยโอเคนี่ ครับผมเป็นตัว Catrice นะครับ Volumizing Lip Booster ครับผมตัวนี้เป็นเบอร์070 So what if I'm crazy นะตัวนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าคือแปลว่าอะไรนะที่บอยบอกว่าตัวเมื่อกี้ครับที่บอยใส่ไปของ Revlon นะบอยจะใส่ตัวนี้ก่อนแล้วก็เอาแปรงอะ มาเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยใช่ไหมแล้วก็เราก็จะเอาตัวเนี้ยครับ texture ของมันอะจะเป็นเนื้อแบบวาวๆมันๆคือมันเหนียวอะเหนียวมากๆเลยเว้ยความรู้สึกบอยนะแล้วมันก็จะเย็นมีกลิ่นแบบมิ้นท์ เราก็จะเอามาทาเว้ยทาไปทับกับตัวที่เมื่อกี้นะครับที่เราเกลี่ยเสร็จแล้วนะเดี๋ยวบอยจะลองทาให้ดูนะคุณ เนี่ยเห็นไหมปากมันก็จะแบบดูมีแบบสีสันมีความมันวาวมีชีวิตชีวาขึ้นมาเว้ยใครที่แบบอยากลองดูนะครับลองไปหาซื้อก็ได้แต่ว่า Revlon เนี่ยลองไปดูสีอื่นก็ได้นะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้มันก็จะมีสีอื่นๆด้วยนะครับอันนี้บอยซื้อมาจาก EVEANDBOY เหมือนกันนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ185 บาทนะครับตัวนี้ ลิปตัวต่อไปนะครับเป็นนี่เลยเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> ปิ้งปองปิ้งปอง Baby Bright Plankton Matte Cushion Lip นะครับตัวเนี้ยมันมี2หัวครับเราสามารถเอามาปัดแก้มได้ด้วยนะครับกับทาปากนะครับแต่ส่วนใหญ่บอยอะไม่ค่อยเอานี้มาปัดแก้มเท่าไหร่นะครับบอยจะ แต่จริงมันก็ได้นะครับเดี๋ยวเราลองมาลองดู texture ของมันนะ texture ของมันเนี่ยมันจะแบบ เอ้ยแป๊บนึงบอยลืมบอกอันนี้เป็นเบอร์12นะครับมันจะออกสีแบบเหมือนส้มๆหน่อยนะครับ เราลองมาดูด้านนี้นะครับ เนี่ยด้านนี้มันจะเป็นแบบนี้เราหมุนออกเป็น stick นะครับนี่เราก็เอามาทาปากได้เลยตัวนี้ประมาณนี้เดี๋ยวไปเอาบนฝ่ามือบนมือให้ดูก่อนเนาะ นี่ สีมันจะออกประมาณนี้ครับแต่ถ้ามาอยู่บนปากเราอะเวลามันผสมกับสี ที่ปากเราอะครับมันก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับเดี๋ยวบอยลองทาให้ดูก่อนนะ เนี่ยทาไปเบาๆก็พอนะครับไม่ต้องทาเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะ <laughs> ออกสีเยอะเกินอะเนาะเราก็ทาไปแบบว่าเอาเท่าที่เราต้องการก็พอนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยหัวมันจะเป็นแบบนี้ครับ หัวมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนเขาเอาไว้ปัดแก้มนะแต่ว่าจริงๆบอยชอบเอามาทาแบบแต้ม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 ตรงปากอะจริงมันปัดแก้มได้นะสีมันก็จะออกประมาณนี้แหละครับแล้วก็เกลี่ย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 เอาว่าเราจะอยากได้สีประมาณไหนเนาะ ตัวนี้นะครับตัวนี้บอยไม่ชัวร์ว่าเซเว่นมีหรือเปล่านะครับตัวนี้แต่ว่าบอยซื้อมาจาก ร้านเหมือนร้านเครื่องสำอางอะครับตัวนี้เลยครับ Baby Bright ราคาประมาณ149 บาทครับ ลิป2ตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้บอยชอบมากๆเลยนี่ Lesson ครับผมลิป Lesson ครับตัวนี้มันจะมีอยู่2สีนะบอยซื้อมา2สีสีหนึ่งเป็นเขาเรียกว่าสี You are my everyday กับอีกหนึ่งสีก็คือ24/7 <laughs> ชื่อเก๋นะบอยชอบนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองสี You are my everyday ก่อนนะครับเดี๋ยวบอยจะใส่ให้ดูนะครับ เนื้อมันจะเป็นแบบเหมือน ทุกมันดูเหมือนหยาบนะแต่จริงๆมันไม่ได้หยาบขนาดนั้นนะครับมันจะมีความนุ่มมีความชุ่มชื้นอยู่นะ อันนี้เป็นสีมันจะออกประมาณเนี้ยชมพูหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง 24/7 อันนี้มันจะเป็นออกสีแบบเหมือนเข้มๆเป็นน้ำตาลน้ำตาลหน่อยๆนะ นี่ สีประมาณนี้ครับ2อันเดี๋ยวเราจะมาลองบนปากให้ดูนะครับเอาเป็นตัวแรกก่อนตัวนี้นะครับเป็น You are my everyday สีจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวบอยมาลองบนปากให้นะครับ เราก็ทาแบบเบาๆก็พอนะครับไม่ต้องทาเยอะนะเพราะว่าถ้าทาเยอะอ่ะมันจะโป๊ะเนาะมันจะโป๊ะแล้วมันจะแบบมันจะแดงเกินไปอะนะขนาดบอยทาเบาๆดูดิดูสีดิเราก็ถ้าสมมติเราไม่ค่อยโอเคเราไม่พอใจนะครับเรามันรู้สึกว่ามันแดงไปเฮ้ยเราก็ซับออกอีกนึง นี่เราก็ซับออกเพราะเนี่ยมันจะได้สีประมาณนี้ครับ ก็โอเคอะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกสีหนึ่งเดี๋ยวมาลองให้ดูนะ ต้องเช็ดออกก่อนสี 24/7 นะครับเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยๆนะเดี๋ยว เนื้อมันจะเป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาลองดูให้ดูนะ แต่ปกติบอยชอบใช้สีนี้มากกว่านะ โอเคไหมอะตัวเนี้ย บอยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโอเคหรือเปล่านะครับแต่สำหรับบอยรู้สึกว่ามันโอเคมากๆเลยนะครับสองสีนี้ครับ สองสีนี้ก็บอยซื้อบอยไปซื้อที่สยามครับสองสีนี้สยามสแควร์สักซอยแหละบอยจำไม่ได้นะแต่ว่าจริงๆอ่ะในเพจก็มีนะครับลอง search ดูในเพจก็มีเหมือนกันแท่งละประมาณ450 บาท ครับผมก็ ไม่มีแล้วครับหมดแล้วสำหรับลิปที่บอยจะมาพูดถึงวันนี้นะครับยังไงนะใครที่แบบว่าชื่นชอบนะครับบอยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับใครนะอยากให้บอยทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกนะลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับถ้าสมมติว่าบอยทำไหวนะครับบอยจะทำให้นะครับแล้วก็ส่วนเรื่องลิปต่างๆนะครับใครอยากไปซื้อใช้ตามนะครับก็ลองหาดูนะครับเอาจริงๆง่ายๆสุดก็ใน search ใน Google น่ะดูเนาะว่ามันมีขายที่ไหนบ้างอะไรยังไงเผื่อมีขายใน Shopee Lazada มันจะได้ถูกกว่าก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่ติดตามรับชมกันมาเสมอขอบคุณจริงๆครับไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊าย